คลิปนี้นะคะเป็นสัจธรรมความจริงอีกหนึ่งเรื่องนะที่ครูหนึ่งจะเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังนะคะ คุณรู้ไหมคนสองคนเนี่ยแม้ว่าอยู่ในบรรยากาศเดียวกัน สถานที่เดียวกัน เหตุการณ์เดียวกันนะ แต่นิยามหรือความหมายที่เขาให้ในสิ่งที่เขาเห็นนะมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย ครูได้ฟังเรื่องนี้มาเดี๋ยวครูจะมาแชร์ให้ฟังนะ มันเป็นสถานการณ์หนึ่งนะคะที่เป็นสถานการณ์เกี่ยวกับฟ้าฝนอากาศนะคะ มีผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งใช่ไหมคะ เขาเห็นนะคะท้องฟ้า ที่กำลังมีทีท่าว่าฝนจะตก แต่ในความรู้สึกของผู้ชายคนนั้นนะที่เห็นท้องฟ้าที่มีทีท่าว่าฝนจะตกนั้นนะเขากลับให้นิยามว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกหดหู่ไม่สบายใจ รู้สึกว่าฝนเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของเขา แต่กลับอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงที่เห็นในบรรยากาศเห็นในอากาศเหมือนกันนะเขากลับรู้สึกว่าเฮ้ยโชคดีจังดีใจจัง ที่ฝนมันตกมันทำให้เขารู้สึกเย็นสบายขึ้นเขารู้สึกว่าเขามีความสุขเวลาที่รู้สึกได้กลิ่นไอของฝน คุณเห็นอะไรยัง ไม่ว่าสถานการณ์ใด สิ่งใด ที่คนเห็นเหมือนเหมือนกันแต่เราแปลความหมายได้ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ขอให้ในทุกสิ่ง นะคะที่มันเผยออกมาเป็นประสบการณ์ของคุณนะ จงมองมันและแปลความหมายให้มันเข้าข้างตัวเองให้ได้มากที่สุด หลายๆคนเวลาที่เขาเจอเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ทำให้เขาเห็นตรงนั้นนะ เวลาที่เขาไม่เคยฝึกฝนตัวเองหรือเขาคุ้นชินกับการที่เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง มาทำร้ายเขาเขารู้สึกว่าตัวเขาเป็นเหยื่อ ทำให้ไม่ว่าเหตุการณ์สถานการณ์ใดมาที่มาเกื้อหนุนเขาสนับสนุนเขา เขาก็ยังคงคิดว่าสิ่งนี้มาทำร้ายเขาอยู่ดีเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เนาะ ใครก็ตามที่มาดูคลิปนี้แล้วก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณทุกคนนะคะ เอามันเข้าข้างตัวเองให้หมดว่าทุกสิ่งมาเพื่อสนับสนุนมาทำให้เราได้ยกระดับมาทำให้เราได้เจอทิศทางที่ดีทำให้เราได้เลือกได้คมชัดมากขึ้น ในทุกๆวันของชีวิตนะคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ